นะครับวันนี้พบกับเกมบอสเซรียมนะครับเจอกับแพตเทอส์ชินสี่ไม่กอดโอ้ดากอนวีดากอนรู้สึกเฟียแมนตีไกลขึ้นนะครับ yes, <sir. S 1> แต่ประเด็นคือเราต้องจับม้าให้ได้ นี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เส iesen, ียแมนตีไกลขึ้น1.5หรือเปล่าคือค um ือตีไกลขึ้นอะผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเท่าไหร่นะ yes sir going forward I follow your lead yes hmm yes Follow the dragon.

Yes. Yes, sir. I follow the dragon. All right. With bow in hand. <laughs> Our rice has run out. Yes, sir. I'm going. We yes, One. Yes, master. For the dragon. My X yes, master. Yes. Put on the trail. Hold your horses. I'm going. Yes, sir. Going. Yes, sir. <makes music> no. oh, not safe, but <Dragon>. Yes. สูขึ้นป้อมนี่ก็ตีแรงดีนะครับแต่ธนูก็มีความเร็วกว่าธนูรู้สึกยิงเป็นสองเท่าเพราะว่า <Right. S 2> เพราะว่าตัวธนูเขาแบบพลังเต็มเขาจะยิงเป็นสองเท่าหรือเปล่าอันนี้ผมสงสัยเหมือนกันเพราะว่าอินเนอร์อะบิลิตี้อคือถา้าธนูไม่เหนื่อยนะครับ ดอกแรกจะยิงเปสองเท่าดังนั้นถ้าอยู่บนป้อมมันไม่เหนื่ยอยู่แล้วอะก <Yes, sir. S 1> ็น่าจะได้สองเท่าครับ าอันนี้ก็คือดีดีวแดนดามิอพาร์ตพอยซันออินดิเซนอินจาเซนเอจาเซนอินมี่เอล a ดีวดมเราเบิดพิษต่อ <Yes. S 1> มันต้องลองนะครับผมเองก็ไม่เก่งภาษาเท่าไหร่ ก็จะทูทูทได้ไถไปหน่อยเราเปิดต้องพร้อม นี้กันพ้อยซันออเลยเอ่ะพ้อยซันมันคือยาพิษนะแอดจัสเซนอ่นี่แล้วก็ทำให้ดาเมดเขาเหลือครึ่งหนึ่งด้วยนะครับต้องรองอ๋อเราเราเปิดพิษทาไมาใหมขอลองจุดหน่อยมันต้องลองนะครับต้องลองกอนนีาครับก่เบิด ไม่ลองเราจะไปรู้ได้ไงว่ามันมีอนุภาพเช่นไรนะครับผมโอ้โอ้แก้ม Yes, Lord, for the dragon, done, yes, Lord Hmm, done, ah, mmm, going, ah, yes, going, done, ah Ooh. done, mm. yes, done, hmm, going. Oh my god, oh my yes. god. ต้องลองดูของนี้ไม่ลองไม่รู้หรอกอะไร <c oughs> เอาใหม่สิ <c oughs> มันคือระเบิดพิษนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีอะไรที่ผิดพลาดบางอย่าง เพื่อความปลอดภัยของเผ่านะครับเราจะไปคู่เลยอุ๊ยอ๋อระเบิดพิษติดพิษต <Your self. S 2> ิดพ <icit S 2> <on S 1> ิษเจสระเบิดพิษนี่หว่า ขออีกทีขออีกทีเพื่ <the> ความสุนทรใช่เฉยพลังไม่หมดไม่ใช่ไม่ใช่ ้องเอานี้เอานี้เข้าไปเป็นนดอกที่ได้ผลสิ้นไวแล้วเรียบร้อย เหนืกว like ่าเหนืกว่าโอ้โอ้ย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 

เขาก็จุดประทัดเลยเหมือนกันนี่วะมีมา,า,าสง่งคามประทัดนี่เนี่ย I go pop on the trail. Whoa, whoa, whoa. You ten, I go, pop on the trail. You ten, I go. Oh yes. Certainly. มันมันเผาแรงมากนะครับคือดอกเดียวถ้าไมทาไมน no tamam. ั่นคือหิวไม่ทันเลยมันเผาแรง As you will. As you command. As you will. On my way. The dragon on my way. ที่อย่างมันจะต้องมีอยู่ตามหลังไปตัวนึง in hand. I have focused. Yes, move. You tell, I go. Certainly, with bow in hand. can oh My God, can ทูโมลบอยู่หลังมีศพสมุราตายอ้าวพัฒนาโนเลสเลสฟอนไปแล้วออกไปแล้วพัฒน <Sounds good. S 1> าน่าจะหลุดเกมน่าจะจบแล้วแหละอั oh, <yes. S 1> นนี้เธอมีอินเนอร์แอบิลิตี้อะไรบางอย่างหรือเปล่า ที่รู้คือเธอร้องเพลงอยู่นะครับแต่ครับุกิเนี่ยเหมือนเพิ่มมานาเพื่อนๆได้ไม่มั่นใจเหมือนกันค้างเลยโอ้ยคตร ก้ำ <I> ค้างเลยหนูวนถืออาวุธแบบใหญ่วนนักธนูพร้อมอันนี้ฉีฉีร้องเพลงเ,เกมค้างนะครับ โค้งค้างแบบไม่กระดิกด้วย yes, yes, จบแล้วแบบนี้ค้าง yes, yes, yes. yes, yes, ถ้าเป็นภาค1.58เนี่ย uh, มันยังไม่ค้างแบบนี้นะครับผม คือสามารถที่จะถ้าอีกฝ่ายหลุดหรืออะไรเขาจะดีดออกเลยแต่อันนี้ค้างโอเคเกมคงมีแค่นี้แหละนะครับอันนี้ก็เกมนี้ผมว่าขอจบเพียงเต่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทีรับดูรับชมครับสวัสดีครับ